ครับมาดูครับ วันนี้เปลี่ยน สะพานฟันนะครับมิตซูหรือไทบิคอนนะครับ ตัวเดียวกันกัน นี่ครับเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสะพานฟันนะครับ เปลี่ยนใหม่เข้าไปครับ รุ่นนี้เป็นปีเนียมนะครับเพราะนั้นจะค่อนข้างหักง่ายนะครับต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับบรรดา ผู้ที่เย็บผ้านะครับ จะใช้ ไทบิคอนและมิตซูก็ต้องระมัดระวังกัน ในเรื่องของสะพานควันนะครับค่อนข้างจะเปราะนะครับ พอใช้ใช้ไปแล้วกระแทกหนักๆเสียงผิดเพี้ยนก็ต้องระวังนะครับ ตัวนี้ใช้ได้แล้วนะครับเราจะลองให้ลูกค้าดูนะครับ ครับ นะครับ วิ่งดีนะครับนุ่มยังนุ่มอยู่นะครับเก่าก็จริงครับแต่นุ่มนะครับ เอาไปเย็บผ้าวนครับตัวนี้ ครับนุ่มครับก้าวห่างดีด้วยใช้สำหรับเย็บผ้าวนนะครับ ก็จะแจ้งให้ลูกค้ามารับกลับไปนะครับสวัสดีครับ